คลิปนี้นะครับก็จะทำการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นของ Maloch ตำแหน่ง mid lane คู่กับ Doria ผมตามสไตล์ RPL ROV Pro League แล้วผมมาดูซิครับว่าจะสามารถเอา Maloch ไปเล่น mid lane หรือเลนกลางได้หรือไม่ผมมาดูในคลิปนี้กันได้เลยครับผม โดโมมีนาสังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับก็อยู่กับเกม ROV Arena of Valor กันอีกครั้งหนึงครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะเราที่พูดต้นคลิปไปตะกี้นี้นะครับผมก็จะทำการเล่น Maloch ตำแหน่งเลนกลางนั่นเอง เล่นคู่กับ Doria นะครับผมซึ่งก็ Doria เล่นโรมิงเพราะว่า Maloch เนี่ยมีการปรับ patch ใหม่ที่ผมเล่นไปคลิปก่อนๆนะครับผมเนาะแล้วทีนี้เนี่ยทางนักแข่งจาก RPL หรือ ROV Pro League นะครับน้องๆทั้งหลายนะผมเนาะได้มีการแหวกแนวแล้วผมเอา Maloch ไปเล่นเลนกลางนะผมก็เอ๊ะเอาเล่นได้เหรอสุดท้ายเล่นได้จริงๆครับผมเนาะก็จะทำการเล่นในคลิปนี้เลยดีกว่า เพราะว่า Maloch เนี่ยการปรับมาครั้งนี้นะผมเลยครับว่าจะเป็น fighter มากยิ่งขึ้นนะผมปาดกันไปโคตรจะแรงเลยครับผมตอนนี้ซีเนียลเลือดโดน low มากๆบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบเลยครับผมเนาะเก็บ kill ไปครับผมซีเนียลโดน first blood ไปครับผมทางของ ยู เอ ฟิกเกอร์ไปจังหวะนี้ แต่ก็นะครับผมที่ผมบอกไปก็คือเล่นเลนกลางได้เพราะสามารถเดินโซนตรงแม่น้ำทั้งบนข้างล่างขึ้นกลางขึ้นลงกลางอะไรก็ได้หมดนะผมเนาะกินกับอะไรกับคู่ Doria แล้วก็อร่อยจริงๆครับ <laughs> เดี๋ยวรอ ulti ก่อนละกันนะครับผมเนาะก็จะเป็นการแหวกแนวนะเอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหนวงนวงนวงจิบหายแล้วตัวงานเข้าอ่ะมานวงนวงตอนนี้ว่าแต่ว่าขอปาดยื้อสุดความสามารถโอ้โห เอ็กซ์ คิว เด้งว่ะซีเนียลโคตรจะ last shot last kill เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอย่าเพิ่งใจเสียครับแค่ต้นเกมก็ผมเนาะแค่เราพลาดตอนจังหวะกระตุกหน่อยแม่ นิดเดียวครับโอเคเดี๋ยวรอของแป๊บหนึ่งครับผมเนาะก็ของของ Maloch เนี่ย ก็รอถึกๆแล้วก็ของ damage ดาบแดงชิ้นเดียวแล้วละกันจะได้แบบหวานเจี๊ยบเลยแต่ตอนนี้ซีเนียลผมเนาะปาดไปหนึ่งทีไม่โดนแล้วผมแต่ตอนนี้ผมเนาะของรอเรียกแล้วผมกด ulti แล้วผมต้องถอยออกไปก่อนนะครับผมเพราะว่าช็อคผมยังไม่มีรอช็อค ulti ใกล้จะมาแล้วนะครับผมโอเคมาแล้วครับผมเลเวลสี่แน่นอนมาครับเดี๋ยวคู่กับ Doria Doria ยังไม่เลเวลสี่เช่นกันนะผมเราต้องหาจังหวะช็อคแบบถูกๆสุดเร้าใจครับผมเนาะตอนนี้ก็ผมขอปาใส่ซีเนียลจังหวะนี้ก็ผมพุ่งเข้าไปหาแล้วตอนนี้ก็ผมแปะแล้วผมส่งสองสจวตตอนนี้ซีเนียลไม่มี ulti นะผมขอทำการปาดใส่ครับผมเรียบร้อยครับผมมาครับ ก็นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไหนต่อไหมโอเคไม่มีอะไรต่อครับผมเนาะแต่ขอเปดละกันนะฟ้าฟ้าไม่มาไม่ถอยดีกว่าวะแม่รอเรียกฝั่งนู้นก็ รู้ใจดีจริงๆเว้ย ว่าแต่รอเรียกป่าไหมเออน่าจะป่าแหละมามีกันสองตัวขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอตีปูแป๊บนึงปูนาขาเกครับแต่ตอนนี้ก็ผมมูลาดไป Dimension Slash ใส่ตรงนั้นนะผมแล้วตอนนี้รอเลี้ยวมาจังหวะนี้บอกเลยครับว่าโดน stun ไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้ผมเอาไงต่อไมโอฮาแล้วแต่กด e d i t Spender ของทางซีเนี่ยตอนนี้ขอทำการช็อคใส่ตรงกลางจังหวะนี้มันหลบ skill ได้แต่ตอนนี้ขอช็อครอบที่สองใส่คู่ combo Doria ปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมสามร้อยสิบองศาเก็บ kill ไปทั้งของซีเนี่ยกับรอเลี้ยวครับผมโอ้โหนี่แหละครับคู่ combo คู่เกียนจัดๆเลยวะแล้วเล่นเลนกลางนี่คือสบายนะบอกไว้ก่อน <laughs> ก็นะครับผมนอกเหนือจาก Maloch คู่กับ Doria ได้ ก็จะมี Maloch คู่กับอลิสได้อลิสวางบ่อ slow ไว้นะคนให้ Maloch เพื่อที่จะช็อกเข้าไป เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถหนีได้หรือหนีช้าเลยแล้วกันนะถ้าไม่มี flicker นะครับ ก็โดน slow หนืดไปครับ Doria ก็มี slow หนืดอยู่แล้ว skill หนึ่งอ่ะ stun นิดนึงหน่อยๆกับของอลิสด้วยนะครับมาครับจังหวะนี้เนี่ยเราก็ที่ผมบอกครับผมเนาะขึ้นเลนกลาง ลงเลนกลางไปเลนล่าง แล้วก็ขึ้นบนไปเลนกลาง อะไรประมาณนี้ผมมันเดินง่ายมากนะ Maloch เลนกลางเนี่ย เออน่าสนใจครับผมเนาะตอนนี้ครับผมซีเนียลจ้าเอ๋ครับผมปาดไปหนึ่งที มาครับจังหวะนี้ยูเอเลือด low มากๆขอทำการช็อกใส่ไปหาตอนนี้ซีเนี่ยคอยค้ำย้ำยอ บอกเลยครับว่าแกไม่รอดแน่ผมบอกแล้วก็ช็อกตรงกลางจังหวะนี้บอกแล้วก็เสียสยิวกิ้วแล้วผมเก็บไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ Maloch แล้วผมขอทำการขอช็อกอีกรอบหนึ่งก็ผมช็อกหนึ่งทีแล้วบอกเลยครับว่าปาดในดุกเทด้วยเกรงใจใครครับผมนะโอ้โหเก็บ kill Doria ไปหนึ่งตัวเลยครับผมลิ้นพันไม่เป็นไรครับในสังเกตหนีครับเอลสู่จังหวะนี้เป็นนาทีที่สี่แล้วจังหวะนี้ตอนนี้ก็ผมบิวโลมาต้องปาดถอยออกไปก่อน แล้วบอกเลยครับมัน ulti พุ่งเข้ามาหาเอเจนซี่สเปนเดอร์ได้ flicker มาจังหวะนี้บอกเลยครับว่าต้องปาดหนี skill เลยนะผมแล้วเก็บ kill ทางซีอาของบิวโลไปแล้วนี้ยื้อสุดความสามารถนะผมบอกเลยครับว่ายังรอดอยู่โอ้โหไม่รอดแต่ว่าแลกกันไปของทางของซีเนียลผม แลกกันไปครับจังหวะนี้แล้วตอนนี้ครับผมทางของเอลสุกำลังดันอยู่แล้วสจวตไปทางข้างหน้าแล้วตอนนี้มี flicker ไม่รู้แต่ตอนนี้เคลียร์ creep ก่อนละกัน โอเคครับผมชุลมุนนัวจัดเลยวะ <laughs> นัวโคตรๆเลยครับนี่แหละครับผมเนาะการเอา Maloch เลนกลางผมบอกเลยครับว่าประสิทธิภาพมันก็ดีใช้ได้เลยแล้วกันนอกเหนือจาก offlane แล้วก็โรมมิ่งผมตอนนี้มันมากันทั้ง สาม ตัวต้องถอยเกาะไปก่อนเลยแล้วกันไม่อยากจะไหวไม่อยากจะเคลียร์ครับผมกับไอ้สองสามตัวนี้มาครับขอ ulti อีกรอบหนึ่งได้ไหมตอนนี้ผมยู ulti นี้ไปแล้วแล้วรอจังหวะของข้างบนก็น่าจะมีบิวโรขึ้นไปข้างบนแล้วและตอนนี้ผมนำไปแล้วจังหวะได้เจออันเล่นบอกเลยครับว่าหนึ่งลุมหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับผมจังหวะนี้หนึ่งต่อหนึ่งของทางบิวโรกับทางของอันเล่นจังหวะนี้แต่ทางของลำของทางอันเล่นบอกเลยครับว่ายื้อสุดความสามารถบอกเลยครับว่าช็อกตรงกลางจังหวะนี้ขอปาดไปหนึ่งทีแล้วปาดสองที แล้วเรียบร้อยแน่นอนครับผมเก็บ kill ไปครับเป็นการล่อซื้อที่เดียวแล้วอันเล่นแล้วผมบอกเลยครับว่า ตัวมันชอบยื้ออยู่แล้วผมเนาะมาครับรีบ warp ตรงกลางเลยครับผมจังหวะนี้เพราะว่า creep ดันอยู่รีบรีบ warp ทันไหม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 ทันอยู่ทันอยู่โอเคไปครับผมจังหวะนี้ยี่สิบสามวินาทีรอช็อกก่อนแล้วกันโอ้โหแต่ว่าสัจจวดเลือด low มากๆต้องถอยออกไปก่อนนะ snipe จังหวะนี้ไม่โดนนะผมอ่ะยังไม่ใช้ว่าผมเนาะ อือหือแต่ตอนนี้ผมซีอาของมูราจังหวะนี้โดนชั่นสแลชใส่ตรงกันตอนนี้โดน stun อยู่จังหวะนี้บอกเลยครับว่าจะรู้สึกความสามารถของผมเนาะแล้วตอนนี้ผมทำการปาดไปหนึ่งทีแล้วผมแล้วเก็บ kill ของซิลเนี่ยไปตอนนี้เหลือห้าวิสำหรับการ ulti ช็อกครับผมนะตอนนี้เราเรียวจังหวะนี้ปาดไปหนึ่งทีแล้วผมเราต้องถอยออกไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ขอทำการยื้อสุดความสามารถนะคน flicker หนีไปแล้วต้องขอปาดใส่ลอเรียวแล้วกันนะชดชัดไม่ถึงแต่ว่าถอยแรกเลยแล้วกันและเก็บ kill ของเอลสูได้นะผมนะไม่ใช่แรกนะผมเป็นการสองต่อหนึ่งเลยครับผมสวยงามครับเก็บ kill โคตรจะเยอะเลยครับผมอือหือไม่ต้องมีนะครับผม mage แล้วผมเอาเน้น fighter เลยแล้วกันนะ fighter assassin เลย ถ้ามี mage ก็มีแค่ Doria ครับผมที่ reset ได้ แต่เล่นตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผมนะตอนนี้ผมโอ้โหโดนผลักไปหนึ่งทีแล้วโดนครึ่งหลอดจังหวะนี้ขอเคลื่อมจิตหน่อยละกันโอ้ยแต่ดีไม่โดนนะผมนะรอจังหวะที่จะ ulti ใส่ครั้งของสองตัวหน่อจังหวะนี้ขอปาดไปหนึ่งทีได้สังเกตหนีโอ้โหเลือดเลือดผมหายไปอีกแล้วอะไรวะขอเชื่อมจิตอีกหน่อยไหมโอเคขอฮิวหนึ่งหน่อยแล้วกันมาครับจังหวะนี้ปาดไปหนึ่งทีเฮีย creep ก่อนโอ้โหแต่ว่าโอ้โหรอเรียกมาว่าถอยก่อนถอยก่อนเอออย่าอย่าอย่ายิงโอ้โห มันจะยิง snipe ใส่ผมเมื่อกี้นี้ แม่หลบแบบดิจิตอลได้ครับตะกี้นี้เกือบตายครับ กลับบ้านก่อนแล้วกัน เกือบไปหวันแล้วดีไปตะกี้นี้ โอเคครับผมเนาะ จังหวะนี้อาเล่นได้สังเกตนะครับผมได้ซันเซสไปแต่ว่าผมมูราเข้าไปเดินชั้นสแลชใส่จังหวะนี้เราหลบ skill ได้ครับผมเนาะตอนนี้อาเล่นนะผมแต่ทางสดสจจีฟรีอีสปอร์ตไปแต่บิวโรยังไม่ตายครับผมตอนนี้แต่ตอนนี้เอลสูซูมสุขซาม่าครับผมตอนนี้บอกเลยครับว่าพร้อมจะช็อกใส่แต่ว่ามันไม่พร้อมเท่าไหร่วะแต่เอาเลยละกันจังหวะนี้จะเสียล้างพอดีรอซื้อหน่อยละกันเนาะแล้วตอนนี้ slow stun ไปโอเคไม่เป็นไรครับผมนะตอนนี้ก็รอสุดความสามารถครับ creep ยังไม่เข้า ต้องรอต้องรอมาครับจังหวะนี้ขอรอ creep มาแล้วโอเคตรงกลางครับผมเนาะพอช็อกอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ควิกเกอร์เข้าไปเก็บเอลสูแล้วยูเอจังหวะนี้ครับผมแล้วบิวโรหักดังมาจังหวะนี้บอกเลยครับว่าผมก็ไม่รอดเหมือนกันแล้วตอนนี้ได้ซีเนียลไม่ได้ว่ะโอ้โหรอดไปได้ยังไงวะเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกแล้วซีเนียลตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าแกไม่รอดแน่จะเจอเอลสูพอดีครับผมเนาะเอลสูปาดไปหนึ่งทีไม่โดนแล้วผมเนาะตอนนี้ของการกด skill สองยื้อสุดความสามารถแล้วลดลงมากๆแล้วผมบอกเลยว่าไม่มี skill หนีแกไม่รอดแน่ปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมเนาะตอนนี้เราเรียกกด ulti แล้วผมบอกเลยครับว่า slow หนึ่งแน่นอนแล้วตอนนี้กดช็อคไปข้างหลังจังหวะนี้บอกเลยครับ skill คุณไม่มีสิครับผมแล้วเก็บ kill triple kill ไปครับผมโอ้โห ทางของ ยู เอ กับรอเรียผมนะลงไปถึงเอลสูด้วยเอลสูไม่มี skill หนีทุกคนไม่มี skill หนีก็แกไม่รอดได้มาครับอดีเซสต่ออีกรอบนึงก็ผมนะบอกเลยโคตรจะเกรียนแล้วผมนะสลับมาหลอดกับของ Doria ก็ผมนะดาบแดงผมมาแล้วเมโลเดียนออฟชอยก็ผมนะจะพิจารณาของทาง ยู เอ แล้วตอนนี้บิวโรมาจังหวะนี้ต้องขอบอกเลยครับต้องถอยออกไปก่อนแล้วช็อตจังหวะนี้ทนหนี skill เราได้แล้วได้ assassin ของทางดอนเล่นจังหวะนี้เก็บ kill ของทางบิวโรไปก็ผมสวยงามก็ผมแล้วได้กลางก็ผมป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยต้องถอยออกไปก่อนครับโอ้โหโดนจะ low อ่ะ ถอยถอยกันไหมเลือด low อ่ะจังหวะนี้ขอฮิวหน่อยโอเค ไม่กลับไม่ได้ก็ของเราแต่เลนล่างว่ะเลนล่างดันว่ะ ไม่ไม่ไม่กันใช่ไหมเออกันหน่อยก็ได้นะโอเค เลนล่างดันเลนล่างดัน โอเค แต่ creep โอ้โหป้อมป้อมตีโคตรแรงเลยโอ้โหปืนใหญ่อาร์เซนอล ตีซะแรงเลยทันไหมเนี่ยไม่น่าทันครับป้อมแตกก่อน เอ้ยทันไหมเนี่ยเออโอ้โหไม่ทันครับผมป้อมแตกก่อน เสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเราก็ได้ตรงกลางแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเอา Infinite Slayer ครับผมนะเพื่อที่จะปิดสกอร์ได้อย่าให้ยื้อ late มาครับไม่งั้นไม่ไหวครับบิวโรยิ่งตัวบ้าข้างเลย มาครับถอยก่อนก่อนโอเค จังหวะนี้ ต่อจังหวะครับมูลาจังหวะนี้ไปหลอกนิดนึงนะผมเนาะโอเคเก็บวางก่อนแป๊บหนึ่ง หลบแบบดิจิตอลครับผมนี่ก็ยิงว่าวเหลือเกิน <laughs> นี่ปาดไปอือดีนะไม่โดนแต่ข้างล่างจังหวะนี้จับคนช้าหนึ่งนายเปล่าข้างของบิโรแต่ว่ามันหนีไปละโอเคไม่เป็นไร แต่เอายังไม่หนีว่ะมันอยู่นี่ว่ะขอ slow หนืดจังหวะนี้บอกเลยครับว่ามันก็สวนว่ะเฮ้ยมันสวนจริงๆว่ะเอาดีจังหวะนี้ขอช็อกเข้าไปจังหวะนี้บอกเลยครับว่าปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยคนก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับปาดอะไรนะข้ามกำแพงไปแล้วตอนนี้อ่าเล่นเก็บ kill ของยูเอไปจังหวะนี้บอกเลยครับว่ายื้อสุดความสามารถก็ไม่ไหวจริงๆแต่ตอนนี้ของการช็อกใส่จังหวะนี้เสียล้างแล้วคน ulti flicker เข้าไปแล้วตอนนี้บอกเลยเก็บซีเนียมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ดัสเกตหนีของทางเอลสูแล้วก็ flicker หนีออกไปแล้วตอนนี้รอเลี้ยวผมไม่มี ulti ครับผมเนาะเอลสูหนีสุดความสามารถเหลือสิบแปดวินาทีสลับการกดช็อค ulti อีกรอบหนึ่งครับผมเนาะตอนนี้หนีออกไปแล้วผมเนาะบอกเลยครับว่าผมขอทำการรองเท้าแว้นเลยครับผมเนาะเปลี่ยนแมนแมนอยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้โหมันไปโคตรไวจัดเลยวะถอยก็ได้วะ <laughs> แต่จะเอาวะนั่นน่ะรอเลี้ยวอ่ะอย่างนี้ต้องสวนดิเออ โอเคเราเอา Infinite Slayer ครับผมเนาะแต่ว่ารอซื้อไปตอนนี้ขอช็อคใส่ตรงกลางเลยแล้วกันนะในส่วนจังหวะนี้บอกเลยครับว่าก่อนนี้ skill หนึ่งปาดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่โดนได้ไงวะน่ะแล้วเลือด low เลือดโคตร low แต่ผมก็จะ low ตอนนี้ขอช็อคโอ้โหกด ulti ช้าไปหน่อยครับ นิดเดียวครับผมเสียดายว่ะ ไม่เป็นไรครับ เก็บไปเก็บสกอร์ไปเยอะเก็บ assist ไปเยอะนี่มัน Maloch mid lane จริงไหมเนี่ย นี่มัน no fighter อะ no fighter ที่แบบเอามาเล่นแล้วคู่ combo กับ Doria ได้อะ <laughs> เออน่าสนใจดีครับมันมันเคลียร์ creep ได้ไวครับอันนี้ยอมรับว่าเคลียร์ creep ไวกว่า mage ด้วยซ้ำหรือเปล่านะต้นเกมอาจจะของช้าหน่อยแต่ว่าถ้าปาดแบบ เอ โอ อี อะไรเงี้ยโจมตีหมู่เราว่าไวครับ แล้วของช่วงนี้คือ late game Maloch นี่ของชอบเลยครับจังหวะนี้ปาดไปหนึ่งทีไม่โดนครับแต่ตอนนี้ผมแล้ว ulti แล้วทางรอเรียกจังหวะนี้บอกเลยต้องยื้อสุดความสามารถเอ็นเจสเปนเดอร์ครับผมเนาะยื้อคำของน้องรอเรียกแล้วเรียบร้อยครับผมมาทั้งสองทัวร์ครับผมจับคนช้าหนึ่งสองนายครับผมเนาะแล้วนี้ปาดไม่โดนแล้วผมบอกเลยครับว่าแกไม่รอดแน่ผมบอกเลยครับว่าเก็บมาของซีเนียมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปาด flicker ไปแล้วตอนนี้ ulti เลยแล้วตอนนี้ขอทำการช็อกไปโอ้โห ไอ้หลามมาจากไหนวะน่ะแม่ หลามกินเลยครับผมเนาะคิวผมต่อยหลังเลยครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายไปเจ็ดแล้วอย่าเพิ่งใจเสียครับ score kill รวม assist นี่ก็ประมาณสามสิบกว่า kill ได้โอ้โหนี่มัน fight โคตรมหาเทพชัดๆเลย มาครับรอเลี้ยวยังไงรอเลี้ยวยังไงอืมหลบ skill หนีไป มาเอา God Slayer ครับตอนนี้คีบดันอยู่ครับผมตอนนี้ก็ลองตีครับผมมาเพิ่มให้ฝั่งตรงข้ามนี้แต่ ยู เอ มันยังอยู่กับซีเนียลอ่ะจังหวะนี้เอาไงต่อดีวะเนี่ย ตีเลยแล้วกันเออมันน่าจะยังไม่มาครับผมจังหวะนี้ มาครับต้องบังครับผมว่าต้องบังแล้วแหละบังให้สุดความสามารถครับถ้าเก็บ ยู เอ ไปเรียบร้อยแล้วสวยงามครับผมจังหวะนี้แล้วตอนนี้เลือกประมาณสองหมื่นหนึ่งหมื่นแปดแล้วผมหนึ่งหมื่นแล้วจังหวะนี้บอกเลยเขาขอปาไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห ออสเตรเลียได้ของเอลซูมันลาดเหมือนแบบเต้อีเลสเลยโอ้โหนี่มันนักแข่งจริงปะเนี่ยแต่นี่ของทางบานปาดใส่ของซีเนียร์จังหวะนี้เรียบร้อยคนแล้วตอนนี้ทางของบิโลเลยหลามกินแล้วผมเก็บของสจวตไปแล้วตอนนี้แกไม่รอดแน่แล้วผมในไอเอลซูเอลซูมึงลาดใช่ไหมได้กูจัดให้แล้วไดสังเกตหนีโอ้โห skill หนึ่ง reset ว่ะเดี๋ยวนะ ulti ไม่ reset เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงต่อเอาไงเอาไงมันดักอยู่อ่ะด้วยมูราดระวังระวังมูราดโอ้โหนี่ไงล่ะจังหวะนี้โอ้โหมันเอามันเอามันเอามันเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมันสั่นวันดีโอ้โหมันมาขนาดนี้ขอถอยเลย flicker นี่ถอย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 โอ้โหมากันขนาดนี้ผมยอมใจก็ได้ครับผมอือหือ เกือบตุยแล้วไหมล่ะ เกือบจะตายมาเซตของก่อนเซตของก่อนแป๊บหนึ่งอ่าต้องเปลี่ยนใช้ Night Press ด้วยแล้วก็ อ่ะคิวด้วยโอเคน่าจะได้อยู่สับของโคตรไวเลยครับจังหวะนี้ เงินนี่ไม่ค่อยมีด้วยตอนนี้ มาครับเดี๋ยวรอคนมาก่อนรอเพื่อนในทีมอันนี้ก่อนเกิดก่อน จังหวะพลาดครับผมเนาะน่าจะบังครับผมเพราะว่าเอลสูตะกี้นี้คือลาดกอสเลเยอร์ได้นะครับอือหือยิงกูดีจังเลยเว้ย แม่ เออเดี๋ยวน่าจะยิงต่ออีก <laughs> นี่ขนาดยิงนิ่งแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ตรงแถว L ซ้ายผมพุ่มซ้ายเลย มาครับเอ้ยเจอแล้วจังหวะนี้นี่มันน่ากินจังเลยว่าปิดหลังแม่งเลยแล้วกันจังหวะนี้โอ้โหแต่ทางของบิวโลมาปาดไปหนึ่งทีแล้วเอ็นเจสเปนเดอร์บอกแล้วครับว่าช็อกจังหวะนี้โอ้โหแล้วผมไม่กดซื้อเคียวซื้อล่วงหน้าเหรอวะโอ้โหจบเลยไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ตอนนี้ผมสารทันสตรีมเมอร์แล้วเรียบร้อยผมบอกนะครับว่าแกไม่รอแน่ตอนนี้อาเล่นเก็บ kill ของทางรอเลี้ยวไปแล้วตอนนี้ผมได้ assist ทางของบิวโลจังหวะนี้บิวโลสุดความสามารถได้อาเล่นเก็บ kill ของทางยูเอแล้วก็ได้เก็บของทางบิวโลผมเนาะโอ้โหนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยตัวยื้อค้ำที่บันคิวเลยแล้วตอนนี้ซีเนี่ยผมบอกเลยครับว่าฉันจะต้องสวนแต่สวนไม่ไหวครับผมตอนนี้และตอนนี้ผมขอทำการการโจกดช็อกแล้วได้สังเกตของนายเอลสูมีได้ flicker ไปแล้วตอนนี้ผมบอกแล้วครับว่าผมเริ่มจะโหลดต้องขอ flicker หนีออกไปแล้วตอนนี้มูรัดจังหวะนี้ไม่ครับผมสจวตตอนนี้เก็บ kill และกดซื้อก็เกิดแล้วตอนนี้ซื้อคิวสุดความสามารถเรียบร้อยจบแน่นอนครับผม ถึงผมจะตายเยอะแค่ไหนนะครับแต่ทีมจังหวะเปิดไฟก็สวยงามครับผมนะนี่ก็น่าจะจบแน่นอนนะครับผมเนาะและนี่คือการรีวิว combo คู่หู Doria Maloch ครับผมสำหรับการเล่นตำแหน่งจังเอ้ยไม่ใช่เล่นตำแหน่ง mid lane ครับผมเนาะตำแหน่งเลนกลางสำหรับสไตล์ของ ROV Pro League ของนักแข่งครับผมเรียบร้อยครับผมเนาะสวยงามครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบมากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว see you next time บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่กับ combo ของคู่หู skin รอบต่อไปครับผม